เมนูฟิวชั่นสุดฮิตจากวัตถุดิบหลักจากสองสัญชาติ อุด้งจากญี่ปุ่น กิมจิจากเกาหลี ผัดกับของเด็กอ้วนอย่างหมูสามชั้น ท็อปปิ้งด้วยไข่กุ้ง สาหร่าย และเพื่อเป้าหมายการเป็นนักกินระดับโลก จึงกลายเป็นอุด้งผัดกิมจิน้ำหนัก 5.2 กิโล จะโหดหินน่ากินขนาดไหน ไปดูกันเลย
เราใช้นี่ลอง
สวัสดีครับช่อง
สวัสดีครับช่อง The Fadd นะครับ
The Fat นะครับที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับคืออูด้งผัดกิมจิ3ชั้นน้ำหนัก 5.2 กิโลครับ
ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้เลยนะฮะแล้วก็เหมาะสำหรับเป็นเมนูสำหรับพวกเด็กหออะไรมากๆเพราะว่าทำง่ายมากๆฮะ
ครับผมแล้วที่สำคัญนะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะที่พวกผมทำออกมาแล้วหน้าตาน่ากินมากอันนี้ชมตัวเอง
มาเราจะลองกินเลยไหม
โอเคจับเวลากินเลยครับ
ครับผมมา เอาเลยนะ
เริ่มเลยครับ
เริ่ม
มาครับลองที่เต้นกันเลยนะครับ
เฮ้ยมันคุณไม่ใช้ตะเกียบอะ เส้นอุด้ง หอมกิมจิใช่ฮะคือมันทำง่ายตรงเราแค่เอากิมจิลงไปคลุกใส่โคชูจังนิดหน่อยมันก็ได้กินได้แล้วอร่อยแล้ว
นุ่มมาก มันมีความเผ็ดจากโคจูจังด้วยครับมันทำให้แบบลงตัวเลย
ผมเห็นซ่อมแล้วฮะ
สามชั้นอ้วงๆนะครับ หอมมาก พวกสามชั้นอร่อยจริง
วันนี้เน้นหั่นเป็นก้อนๆนะจะได้เป็นแบบเด็กอ้วนเต็มรูปแบบไปเลย แล้วตรงไข่กุ้งนะฮะนี่เป็นเม็ดส้มๆอย่างนี้นัวมากมันดูเพิ่มความเป็นญี่ปุ่นเข้าไปอ่ะใช่ป่ะตรงกุ้งกับสาหร่ายนี่คือมันกินเหมือนกับบะหมี่ญี่ปุ่น
เขาบอกถ้าเกิดจะให้อร่อยจริงๆนะบ้องต้องไข่กุ้งเยอะๆสาหร่ายเยอะๆยิ่งเยอะยิ่งนัว
ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะ
ครับ
เราใส่เส้น3กิโล3ชั้น1กิโลกิมจิ1กิโลมันต้องรวมกันได้5มันกลายเป็น 5.2 แน่ฮะ
ก็มีโคซูจัง มีไข่กุ้งมีสาหร่ายไข่กุ้งสาหร่ายแต่ที่หลังด้วยอาจจะเป็น 5.3 5.4 อันนี้ผมไม่รู้
ตอนแรกคิดว่ามันจะเบาลง มัน แต่ผมว่ามันอร่อยมากเลยนะแบบมันเข้ากันนะฮะยิ่งตรงไหนมีแบบพวกไข่กุ้งหรือสาหร่ายอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งมันเลยนะคือถ้าเราคลุกไข่กุ้งลงไปให้มันแบบกระจายอยู่ทั่วเส้นนี่ผมว่ามันจะนัวมาก
มันเรามีรสเผ็ดตัดเลี่ยนอีกคือ
ใช่ฮะ
สุดยอดแล้วฮะ
นี่นะฮะสามชั้นแบบสามชั้นที่แท้จริงนะฮะ มาลุยงานสวรรค์เด็กอ้วนกันนะฮะ พักเป็นไปก่อน
นี่ครับ
คือแต่ชิ้นมันนี่แบบ
แตกแบบ
เปาะเปาะเปาะเต็มปากอ่ะ ขอฟินกับสามชั้นก่อนนะ แล้วค่อยไปต่อกับเส้น
สามชั้นชิ้นสุดท้ายครับ
ไหวไหม
นัวมาก อิ่มมากด้วย
สามชั้นหมดอิ่มเลยอ่ะ
สามชั้นโลนึงดิบเอาไปทำให้สุกเงี้ยน้ำหนักมันจะหายไปเยอะ
ครับผม
แต่นี่เหมือนแค่แบบทำให้สุกแบบที่น้ำมันไม่ได้ออกอะน้ำหนักแทบไม่หายอะคือสามชั้นโลนึงเต็มอะใช่ไหม
หมู6ชั้นนะฮะ ผมเป็น3ชั้น2ชิ้น นี่กินหรือวิ่งมาราธอนครับบ้าง ผมเห็นคุณแบบ
สามชั้นชิ้นหนึ่งใจละ
เอาไงต่อแม่งครึ่งชั่วโมงแล้วผมว่าส่วนใหญ่ตอนเราไป challenge กันด้านนอกใช่ไหมถ้าสังเกตดีๆเขาว่าจะให้กติกาว่าต้องกินให้หมดภายใน30นาทีถ้ากินไม่หมดก็แพ้ไปไม่ก็ห่อกลับบ้านได้ประมาณนี้
ไม่เป็นไรวันนี้ผมพิเศษให้ผมให้40เลย
เอาจริงเหรอ
<laughs>
ยอมรับเลย กินไม่หมดฮะมันแบบมันอิ่มแล้วด้วยความแบบว่าพอมันเยอะใช่ไหมสามชั้นเมื่อกี้มันแบบ
หืมมัน
มันก็แบบแค่มันเหนียวมันเหมือนไปจุกอยู่ในแล้ว
คือเรากินสามชั้นมันเยอะมันชิ้นใหญ่ไงฮะ
ใช่ฮะ
แล้วพอมันลงไปปุ๊บอะมันลงไปบางทางเส้นหมด
อ่า
มันอยู่ตรงเนี้ยพอกินเต้นเข้าไปสองสามคำปุ๊บขึ้นมาคอแล้ว
ใช่ฮะคือเราหั่นสามชั้นแบบโห ให้เจออย่างชิ้นเนี้ยผู้หญิงหรือว่าบางคนอ่ะกินไปห้าหกชิ้นก็จุกแล้วอ่ะเจอชิ้นอย่างนี้เข้าไปอ่ะมันแบบของเราเมื่อกี้นี่คือหั่นมาถ้วยเท่านี้
ใช่ครับ มัน เนี่ยสำหรับคนที่เป็นนักกินดูไว้นะพวกเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยมันจะลงไปจัดเรียงในกระเพาะเราค่อนข้างยาก
ฮะ ใช่ฮะ
คือถ้าเกิดมีสองทางคือเคี้ยวละเอียดละเอียดหรือไม่ก็เอาไว้กินอย่างหลังเพราะว่ามันจะลงไปทำกินเนื้อที่กระเพาะมากครับตัวนี้
อ่า ใช่ฮะมันจะลงไปตันอยู่
ใช่ครับ
พอหลังถ้าสังเกตอะตอนแรกเรากินเส้นกันไวมากพอเรากินพวกสามชั้นเนี่ยเข้าไป1 กิโลเข้าไปอะหลังจากนั้นมันเหมือนมันกินแบบกินต่อไม่ค่อยลงอะมันเหมือนกับพอกินน้ำไปมันก็จะติดอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
แย่แย่โอเคส่วนที่เราเหลือกันนะมันผมว่าเราเหลือกันประมาณแบบคนละประมาณน่าจะ200
ครับ
กรัมนะดูแบบถ้าเป็นจานก็ไม่ถึงจานหนึ่งแล้วอะใช่ป่ะไม่ถึงจานหนึ่งแล้ว
อ่าใช่นี่ เรียกว่าสามสี่คำเลยนะ
เมื่อกี้เอาง่ายเมื่อกี้ตอนที่แม่กินอะยังเยอะกว่าที่เหลืออยู่ตรงนี้อีกนะ
เนี่ยนะเหลือสามคำ
ประมาณนี้
อืมประมาณนี้
แต่ว่าถือว่าอร่อยนะสำหรับเมนูนี้นะฮะอูด้งผัดกิมจินะฮะแล้วก็เป็นเมนูที่เรียกว่าเหมาะสำหรับเด็กหอมากแค่มีอูด้งกับกิมจิติดอยู่ในตู้เย็นอย่างเงี้ยก็เอามาผัดเหมือนเรียกว่าเอาไปคลุกรวมกันในกระทะก็กินได้แล้วฮะ
ใช่ครับจริงๆหลักๆเลยนะคือเส้น
อ่า
กิมจิแล้วก็โคจูจังเพื่อปรุงรสที่เหลือเนื้อสัตว์อะไรก็ได้จะมาคลุกไข่กุ้งหรือสาหร่าย
อ่า ยิ่งถ้าไม่ได้กินเยอะนะอูด้งมันจะมีแบบเป็นเส้นสดขายด้วยก็คือเราไม่ต้องมานั่งต้มเส้นก่อนเลยอย่างเงี้ยสามชั้นก็อาจจะใช้เป็นแฮมเบคอนอย่างเงี้ยจะง่ายมากๆ
อ่าครับ โอเคครับอย่าลืมกดติดตามช่อง thefadd
Follow IG และ TikTok thefadd_official
แล้วก็เพจ thefadd BlogVlog ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
감고 나가 아, 믿던 내 눈 딱 감고 나가 우 셋 하면 뛰어나가 아, 하나 둘 셋 손 딱 잡고 나가.